เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ประสาน
เดี๋ยวนะ
ได้เลยเลยครับ
เมื่อกี้ 4,000 เป็น 16,000 ครับนับให้หน่อยครับเดี๋ยวนะท่านนำสินดูตอนนี้ของยุทธชัยนี่ก็มา1 2 3 4 4,000 อันนี้ก็มา 4,000 ครับ เอามา 4,000 เขามาแล้ว 4,000 มาแล้วนักมวยขึ้นมาครับเสียงระเบิดตลอดนี่คือลำน้ำพุยโรงเรียนแสงมณีวิทยา
พี่น้องครับนี่ก็ถือว่าลงตัวครับไปกับข้างละ
กับ ให้เกียรติกับเทศบาลของเราด้วยนะครับ
ตรงการซึ่งได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับด้านมุมแดงยุทธชัยสุโกศิ นะครับนั่นก็คือลำน้ำพุยโรงเรียนแสงมณีวิทยาครับผมได้ที่ได้ตัวข่าวของความพี่น้องชมมวยสนุกบนเวทีครับ
3 ยก ครับ เอาละครับตีมวยมา ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็บริการสนับสนุนศึกมวยมันวันเสาร์สัปดาห์ครับบริการร้านผาขาวศึกษา ร้านน้อมจิตครับเกษตรโชคดีร้านน้ำอยู่ที่อินเตอร์ห้วยไคร้ ขอบคุณผู้จัดการร้าน โมโต้ฟาร์มนะครับผู้จัดการร้านกิติชัยพาณิชย์ครับขอบคุณ SP เมทัลซีด ร้านกฤษดาคอนกรีตนะครับเสียอุ่นนะครับขอบพระคุณร้านซออะไรยนต์ครับ ร้านแบงค์รุ่งเรืองร้านฉลองพาณิชย์ ขอบคุณร้านมีตังอิงเจสนะครับร้านโฟกัสโมบาย นะครับขอบคุณร้านครัวลุงหนวดนะครับบอยเซอร์วิสครับแล้วก็ขอบคุณร้านผาขาวคอนสตรักชั่น และ SP Shop และผู้จัดการร้านสมศักดิ์ นะครับ พอยุทธชัย ลำน้ำพวย มวยไทยมวยมรดกโลกครับ ฟังเสียงแล้วก็เจอตัวจริงเสียงจริงของอาที่ตรวจข่าวครับตอนเช้าผมฟังเกือบทุกวันครับ อ่านข่าวได้มัน นะครับข่าว เร็วแม่นนะครับข่าวที่ตรวจข่าวหลังจากมวยย้อนยุคเสร็จก็จะเป็นนะครับ เบียร์กับเสียรับรวมติดต่อรับรวมนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ทองรักกับขุนจันทร์เป็นคู่ที่7
อยู่โรงเรียนเดียวกันนะห้วยยางนะครับแต่ก่อนนะแต่นี่ก็ มาเลยก็เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นี่
อีก6 เดือนครับ
อีก6 เดือนก็อำลาจากวงการผู้อำนวยการแล้ว
ครับดังนั้นนี่ก็ท่านนายกไฟรีนวาปีครับ เป็นนิคม
มีแต่บิ๊กเจอบิ๊กอะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เหมือนบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อนะ
อันนี้บิ๊กแดงกับ
ไอ้บิ๊กแดงกับบิ๊กลำน้ำพวย
พยานบรรยาย ดูลีลาครับ ลีลาหลากหลายหอแดงเคลียร์ขาซ้ายเบาๆครับ ลำน้ำพวยท่านดรนิคม ลำน้ำพวยครับ ถีบไปที่หน้าขาซ้ายหอแดงหอนิคมลำน้ำพวยถีบไป3 ครั้งแล้ว ต่อยซ้ายโอ้โห สวยงามครับ ดูแล้วมวยเตะซ้ายแล้วเพี้ย หอแดง พอนิคมผมขออนุญาต เป็นพอนิคม พอเจอกันครับเตะซ้ายเตะขวาต่อยซ้ายครับเอาละครับ พอแดง พอนิคมแทงขาซ้ายหลับดำหวยหรือพอนิคมขยับเข้ามาตาจ้องเตะซ้าย60ขึ้นครับ พอนิคมลำน้ำมวยขยับเข้าไปโอ้โห จะเตะซ้ายง้างแล้วพอแดงว่าอย่างไรวิษณุเตะซ้าย เอาละครับแทงเข่า แทงเข่าซ้าย ลำน้ำห้วย ครับเอาละครับลำน้ำห้วย วิษณุต่อยซ้ายเตะซ้าย งานเท้าเตะซ้ายทางลำน้ำห้วยครับ เตะซ้ายไป เอาละครับแทงเข่าขวา แทงเข้าเอาละครับค้ำเข่าซ้ายพอแดง เตะขวา เอาละครับ เอาละครับมาพอลำน้ำห้วย แทงเข้าขวาไปที่สี่ข้างของพอแดงโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ก็รอสักครู่นะครับ ระหว่างเพชรผาขาว นะครับ กับ อังกอร์นะครับ ก็วันนี้มีมวยต้มฝีมือดีฝีมือฉกาจฉกรรจ์แล้วครับ มาพบกันที่เวทีมาตรฐานชั่วคราวแห่งนี้
สิ่งนครอาแล้ว ภาษามวยเขาบอกว่าอย่ากระพริบตาเสือเจอสิงห์นะครับเท่าเจ้าเล่ห์ทางด้านมุมน้ำเงินส่วนทางด้านผู้ไอคิวเกินร้อยเนี่ยแต่ทางด้านมุมแดงครับแต่ว่าความสดก็อยู่ที่ทางด้านมุมน้ำเงินแต่ว่าจอมลีลาทางด้านมุมแดงโอ้โหครับครับลึกนะครับความแล้วตอนนี้ลำน้ำเงินขยับไปได้ไปหาตามตามตามตาพิษณุตามเขาทางเอาแล้วครับ แล้วเราบัวขาวอ่อนมือพยายามเรามาตีเขาซ้ายพิษณุเรามาตีเขาซ้ายแล้วตีเขาซ้าย ตีเขาซ้ายแย่ก็ตี ตามได้ตามไปพิษณุเอามาครับซ้ายครับต่อยซ้าย เอาได้จับมาครับซ้ายใต้ขวา ลำตัวตีเขาซ้ายตีเขาขวาซ้ายแล้วตีเขาขวาโอ้โห ตามไปเลยอย่างนี้เอามาครับซ้ายพิษณุต่อเอาเอาครับ ตามเข้าไปเอาละครับมาแล้วครับพี่น้องครับอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาอะไรจะเกิดก็เกิดเดี๋ยวนี้ไปเลยที่สองเอามาครับซ้ายแล้วครับพอได้ซ้ายขวาซ้ายขวาต่อยซ้ายแต่กำลังซ้ายซ้ายหลังไม่มวยเดินหน้าเข้ามาซ้ายจะเตะเตะซ้ายเอาเตะเตะพลาดครับทำเป้าไม่เจอนะครับพอได้เตะเจอครับหลังไม่มวยเดินหน้าตามพนักงานเตะซ้ายไม่เตะแล้วได้จากตัวเตะขวา เราเดินได้ไปเดินได้ขอแดงยังไม่ได้เอาไปด้วยกับซ้ายขอแดงต่อยขวา ก็มาตีขวาตรงเชือกกรรมการสั่งแยกครับ หลังจากมวยพยายามจะต่อขอแดงกับขวาซ้าย เล่นแล้วเลยครับเล่นแล้วเลย ผู้เลี้ยงน้ำเงินนั่งลงหน่อยครับนั่งลงหน่อย ดูครับขอแดงพยายามจะตี นะครับหลังจากเตะซ้ายขอแดงพยายามจะเข้ามาโค้งในฟันกดฟันแทงขอแดงพยายามจะเบียงตีเข่าขวา สลายยกที่สองในยกนี้อย่าแสดง หลังหัวเตะซ้ายกดเข้ามาหกยกโอ้โห นี่คือมวยคู่โดนยกปลุกหัวใจเสือป่านะครับรับ
พอแดงวันนี้ลูกชายก็มา ลูกชายบอยมาบอกว่ามาเชียร์พ่อว่าอย่างนั้น ตำรวจคอย นะครับพี่อาชีพพ่อสองยกแล้วพี่น้องสุดยอดทีเดียว มวยย้อนยุคคู่นี้ไม่ธรรมดาครับนายกโรงเรียนเทศบาลตำบลแดงกับลำน้ำพวยโรงเรียนแสนภักดีวิทยา ครับ คู่ต่อไปหลังจากคู่นี้จบครับ ก็จะเป็นคู่ที่6ในรายการครับเบียร์อบจ.น้องบัวกับเสือ นะครับเป็นคู่ที่6คู่ที่7ก็ทอง รักกับคุณจันครับ
หลังจากคู่นี้ครับคู่ต่อไปเตรียมไว้ด้วยนะครับคู่ต่อไปมันจะเป็นทองสมฤทธิ์อภัยโสนจับมาทั้งคู่มาจับมาจะเป็นกันยกสุดท้ายครับ ดูให้ดีจากกระพริบตากันนะครับปีมา ลำดับคู่น้ำเงินครับพอแดงไป แล้วก็พวยแล้วจะตีใครครับพอตาแล้วจะเป็นยกที่สาม หลังจากผลได้พอแดงเตะซ้ายแล้วน้ำผมยามจัดตีเข่าพอแดงพยายามเข้ามา เตะขาหน้าไปเลยกรรมการได้สั่งแยกมือสังเกตเท่านั้น คนหนึ่งเจอคนหนึ่งมัดพอได้รับครับซ้ายได้ขวา การหัวเตะซ้ายไม่ถึงคู่นี้นะครับเดชอุดมเดชอุดมขอมารยาทน้องลงลงลงไปบ้านเราครับสีบุญเรืองอายเขาครับแล้วนักมวยต่อยขวาเตะซ้าย เอาละครับจากนี้ก็สนุกแล้วครับสนุกแล้ว ตามได้ตามไปไม่คิดแล้วทำเร็วอย่าคิดว่าตัวเองชนะต้องทำให้มันแตกแจ้งแดงแจครับออกเสมอมันชัดเจนอย่าคิดว่าอย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไป ไอออกได้ดอกสองดอกนี่นะครับตอนนี้มันยังคุยที่สูสีน่าดูชมนะครับยกสุดท้ายแล้ว ยกสุดท้ายในตรงนี้ถ้าจากนี้ยังไม่ชัดเจนยังไม่แจ่แจ้งแดงแจ๋ต้องเอาให้ชัดอย่านึกว่าเองชนะอย่านึกว่าตัวเองชนะอย่ามั่นใจจนเกินไป มาต่อเอาไว้ครับเราต้องเดินแล้ว อย่าเรียกมาซ้ายพอจะพยายามเบียด ไหลลงไปตามเชือกกันครับเหนื่อยแล้วมัน
ลำน้ำพวงได้เข้าถึงนะครับทางด้านผอแดง เอาละครับใครก็ว่าตัวเองจะชนะ ต้อง กรรมการชักดูแล้วครับจับเข้าไปใกล้ๆกันหน่อย เอาต่อยกันจังบ้านสองบ้านหน่อยที่มันอยู่ห่างไกลกันเอาดูครับ นี่ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้วลำน้ำพวงได้ลากไปหาอีก เตะขวาขอยังไม่ดังต้องหมดยกสุดท้าย
เอาละครับโอ้โหเราได้เลย กรรมการยังแรงดีครับทั้งคู่ครับ ฝ่ายของมุม น้ำเงินครับ ลำน้ำพวยชนะไป ครับ โอเคครับ ต่อไปคู่ต่อไปสวนทางขึ้นเวทีเลยครับมีอบจหนองบัวกับเสือ พรหลักบุญเป็นคู่ที่6ครับ และคู่ที่7ก็จะเป็นทองรักกับขุนตันครับสวนทางขึ้นเลย